สวัสดีครับบ่าย3 โมงตรงของวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ครับ วันนี้ผมเอา พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์ดีพิมพ์พระประธานเอามารีวิวกลางแสงแดดให้เพื่อนๆได้ดู วันนี้พอมีเวลาครับเพื่อนๆก็เลยเอาพระเนี่ยมารีวิวฝากเพื่อนๆกันบางจังหวะผมจะเงียบเสียงไปนะครับเพราะว่าอยากจะให้ดูเนื้อพระ ก็ไม่ได้แกะกรอบนะครับเพื่อนๆก็ใช้แสงทั่วไปครับใช้แสงข้างถนนทั่วไป ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะเป็นเซียนหรือไม่ได้มีเจตนาที่จะชี้ชัดว่าพระแท้พระไม่แท้อะไรนี่เอาไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมพูดถึงพระตัวเองถูกไหมครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ไปวิจารณ์พระใคร อันนี้พระผมจะมั่นใจยังไงก็ได้ถูกไหม อันนี้ก็แล้วก็เชื่อมั่นด้วยว่า ไม่ใช่เพิ่งศึกษาหรือแท้คนเดียวอะไรก็อย่ามา เขาเรียกว่าอย่ามา ปรามาสกันอันนี้ก็ ทุกคลิปนี้ผมจะทำ5 นาที 3 นาทีครับอันนี้ก็ ในภาพผมองค์นี้จะมีทั้งหมด3องค์คลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูครบทั้ง3องค์ ก็ ผมจะให้ดูเนื้อหาโดยรวมนะครับไม่ได้เจาะจงให้ดูลึกๆก็สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อหาตรงนี้นะตรงนี้ตรงที่ผมพยายามซูมอยู่นี่ ก็จะไม่มีในภาพปลอมนะครับเพื่อนอันนี้เป็นรอยปริ อันนี้เป็นรอยปริครับอันนี้จะเห็นได้ชัดว่าพระปลอมไม่มีหรอกครับ พระปลอมก็ทำให้มันเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ทำให้มัน เขอะๆเข้าไว้แล้วก็ให้มันสกปรกสกปรกเข้าไว้แหละครับนั่นนะเป็นสิ่งที่พระปลอมทำได้ ส่วนพระที่จะมามีเนื้อหาแบบนี้จะไม่มี ยุบย่นย่อกุเก่าแตกลานอันนี้มีครบครับยุบมีย่นมีย่อมีแตกมีปิแตกมีครับ ภาพความเก่าก็ไม่เก่าจนเกินไปนะครับเพราะว่าพระสมเด็จเองจริงๆก็สร้างไม่ถึง500 ปีอะก็แค่100 กว่าปีก็ไม่ได้เก่าจนเกินไปถูกไหม ก็ อะไรที่มันจนเกินไปก็ต้องตีเป็นเก๊หมดนั่นแหละครับ อันนี้ก็ผมก็มองว่าอันนี้ผมก็ไม่ผมได้มาใหม่ตอนแรกผมก็มาทำความสะอาดแล้วก็ เอาใบตองขัดอยู่พักหนึ่งก็ ในใจก็อยากจะให้พระเลื่อมๆนะผมก็คิดในใจว่ามันจะพระเลื่อมจะได้ดูดีอ๋อที่จริงแล้วไม่ใช่ พระนี่เขาต้องดูแบบมีคราบนู้นคราบนี้หน่อยอันนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าผมไม่ ได้ทำเอาใจใครอยู่แล้วฝั่งขวานี่ก็เป็น นี่สม เกตชัยโยครับอันนี้เกตชัยโย อันนี้ผมไปเลือกมาจากอำเภอละหานทราย เนื้อหาก็จะประมาณนี้แหละครับถ้าพูดถึงพระสมเด็จก็จะเป็นเนื้อมุกแตกรากผักชีอันนี้ก็ตรงครับ พิมพ์ แม่พิมพ์ตำหนิพระเหมือนใน เหมือนใน เซียนที่เขาพูดถึงกันเป๊ะมีถึง 7-8 ส่วนถึง8ใน10 ส่วนอันนี้ผมก็มองว่าผ่านตา ก็เอามารีวิวฝากเพื่อนๆกันก็ใช้แสงทั่วไปอันนี้ไม่ได้มีออฟฟิศไม่ได้มี องค์กลางนี่เป็น สมเด็จบางขุนพรหมครับบางขุนพรหมก็จะแก่ปูนขาวแบบนี้เลย อันนี้ก็บางขุนพรหมเนี่ยผมว่าผมดูง่ายนะครับก็พิมพ์ก็จะตื้นๆหน่อยแล้วก็เนื้อหาก็จะวรรณะองค์พระก็จะสีขาวๆหน่อย ปลายคลิปแล้วครับเพื่อนๆยังไงเดี๋ยวสำหรับ คลิปนี้เดี๋ยวฝากเพื่อนเพียงประมาณนี้ครับสวัสดีเพื่อนๆเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ